สวัสดีครับพี่น้อง เย็นๆวันศุกร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็มีข่าวมาแจ้งเตือนให้พี่น้องที่จะล่องใต้นะฮะ ล่องเลยจังหวัดชุมพรไปฮะ เอ่อ เลยประจวบไปไปชุมพรไปทางสุราษฎร์นะครับ หรือพี่น้องที่จะขึ้นจากทางใต้ขึ้นมา <laughs> ก็ต้องผ่านชุมพรนะ มากรุงเทพมาอะไรกันแบบเนี้ย ช่วงหยุดเสาร์อาทิตย์นะฮะ ก็เช็คเส้นทางกันหน่อยนะครับเพราะเหตุว่ามีน้ำท่วมขังนะฮะ ทางช่วงสายเอเชียหลัก ซึ่งเป็นสายหลักเลยฮะ ช่วงที่จังหวัดชุมพรนะฮะ ซึ่งสื่อหลายสื่อเนี่ยผมก็งงมากเลยบอกว่าได้รับผลกระทบจากพายุโซนร้อนหว่ามก๋อนะฮะ จากทะเลจีนใต้ตอนกลาง ซึ่งมันไม่ใช่นะครับพี่น้อง ผมดูทางทีวีเมื่อสักพักนึงเนี่ย จริงๆแล้วที่ทำให้น้ำท่วมชุมพรเมื่อฝนตกเมื่อวานนี้กับวันนี้ ติดต่อกันนั้นมันก็คือ เอ่อมันเป็นผลจาก ลมตะวันออกลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ที่ผมเคยบอกพี่น้องไปพัด พัดแล้วก็เอ่อ พัดมาที่เป็นลมหนาวครับพัดทาง พัดความชื้นจากอ่าวไทยนะครับ มาทำให้ฝนตก แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ เป็นเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำครับ จากพายุเอตาวนะฮะเอตาวนะครับพี่น้อง จากพายุเอตาวที่สลายลงกลายเป็นหย่อมมาเขมรนะฮะ แล้วก็ลงอ่าวไทยก็ทำให้เกิดฝนทางภาคใต้ เพราะว่ามันเคลื่อนลงไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ นี่ผมก็งงกับสื่อก็เลย เอาแต่เอาข่าวไม่เป็นไรครับ ก็เอาข่าวนี้มาเล่าให้พี่น้องฟังว่าจังหวัดชุมพรนะตอนนี้ก็เกิดฝนตกหนักน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากนะท่วมบ้านเรือนหลายพื้นที่ทั้งแปดอำเภอประกอบด้วย ก็มีอำเภอท่าแซะนะฮะปะทิวสวีสวีนะฮะทุ่งตะโก หลังสวนละแมพะโต๊ะ แล้วก็เมืองชุมพรนะแปดอำเภอนั่นนะแต่ที่พื้นที่อำเภอสวีนะครับ ก็มีปริมาณน้ำฝนประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มม.เลยนะครับ ซึ่งเป็นฝนตกหนักที่สุด ว่าได้นะครับ ทุกๆอำเภอรองลงมาก็อำเภอทุ่งตะโกนะฮะวัดปริมาณน้ำฝนได้เจ็ดสิบ มม.อำเภอสวีเนี่ยได้รับผล กระทบหนักที่สุดกระจายไปหลายตำบลโดยเฉพาะ เนี่ยที่สำคัญที่ผมแจ้งนะก็คือบนถนนสายเอเชียนะฮะหมายเลขสี่สิบเอ็ดนะฮะ ใกล้กับแยกเข้าตัวอำเภอสวีนะฮะซึ่งภายในวันสองวันนี้ก็ได้รับผลกระทบมาสองครั้งแล้วนะครับ โดยมีมวลน้ำสูงประมาณสามสิบเซนติเมตรไหลเอ่อท่วมเส้นทางยาวประมาณร้อยเมตรทำให้เดินรถได้เพียงหนึ่งช่องทางฮะช่องทางเดียวมีรถติดสะสมประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรฮะ เจ้าหน้าที่ทางแขวงการทางชุมพรนะแล้วก็หมวดทางหลวงของ อำเภอเขาเนี่ยร่วมกู้ภัยช่วยให้สัญญาณจราจรระบายรถอย่างเร่งเร่งด่วนนะฮะในขณะที่เดียวกันนะก็มีสภาพเหตุการณ์ก็คือที่บ้านของนาย นายหนามนะฮะธนาศรีพรอายุเก้าสิบแปดปีผู้เฒ่านะฮะหมู่อยู่ที่หมู่สามตำบลสวีนะครับต้องนำกระสอบทรายมากั้นเพื่อไม่ให้น้ำเข้าบ้านแต่เอาไม่อยู่น้ำท่วมสูงทรัพย์สินในบ้านเสียหายหลายอย่างนะ ก็มีข่าวว่าผู้สื่อข่าวก็ได้เดินทางเข้าไปสำรวจพื้นที่น้ำท่วมในตำบล ขลนรอยต่อตำบลสวียังพบว่าก็มีบ้านของนางเหมดำสนิทอีกนะอายุเก้าสิบหกปีคนแก่นะครับซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงโดยมีลูกสาวลูกสาวก็วัยเจ็ดสิบสามแล้วคอยดูอยู่ดูแลอยู่ในบ้านนะชั้นสองส่วนชั้นล่างเกิดน้ำท่วมสูงถึงอกเลยไม่สามารถ อา ออกไปไหนได้โดยบอกว่ายังไม่ได้กินข้าวเลยนะ ต่อมาทางเจ้าที่ในเหตุการณ์นี้ก็เกิดตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะครับต่อมาเจ้าที่ฝ่ายปกครองสวีก็เดินทางมาถึงติดต่อประสานงานขอกำลังเจ้าที่ทหาร จากมทบสี่สิบสี่เขตอุดมค่ายเขตอุดมศักดิ์ชุมพรเข้าให้การช่วยเหลือแล้วนะครับพร้อมทั้งออกมาช่วยเหลือประชาชน โดยสนธิกำลังกับกำนันผู้ใหญ่บ้านตามที่ภาพที่พี่น้องเห็นนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่อบต.คลนนะฮะ ก็ลงเก็บผักตบชวาสิ่งปฏิกูลที่ปิดทางน้ำเขากำลังแก้ไขกันอยู่ฮะบริเวณสะพานห้วยจระเข้บนถนนสายเอเชียสี่สี่หนึ่งเนี่ยสี่สิบเอ็ดเนี่ย ทั้งนี้เพื่อเปิดให้น้ำไหลระบายลงคลองใหญ่ได้สะดวกป้องกันน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ใกล้เคียง ก็เอามาบอกมากล่าวมาเล่าให้ฟังครับพี่น้อง พี่น้องที่อยู่ทางพื้นที่ที่เลยชุมพรไปกับทาง ทางเลยประจวบขึ้นมาจะขึ้นจะล่องก็เช็คข่าวหน่อยนะครับหรือตอนนี้ทราบว่าก็น่าจะเรียบร้อยดีหรือเปล่าลองดูนะครับสวัสดีครับ